ครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีการรับมอบโคกระบือ ให้แก่คนตาบอดนะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นครับ นายสมพลใจกริมครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีรับมอบโคกระบือ ให้กับคนตาบอดจังหวัดร้อยเอ็ดครับโดยมีนายพัฒนชัยสะกวีนายกสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอธวัชบุรีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยและพี่น้องคนตาบอดเข้าร่วมงานซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยครับได้มีกิจกรรมในการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับให้แก่คนตาบอดในจังหวัดร้อยเอ็ด ครอบครัวละ2โตนะครับเป็นจำนวน80ครอบครัวจากทั้งหมด20อำเภอ ซึ่งก็แบ่งเป็นโคหรืองัวเนี่ยนะครับ92โต กระบือหรือควายนี่68โตรวมแล้ว160โตครับเพื่อให้เกษตรกรได้เอาไปเลี้ยงซึ่งก็มีข้อกำหนดนะครับเงื่อนไขที่ว่าเมื่อได้โคกระบือไปแล้วนี่ ห้ามเอาไปขายครับ ที่ได้รับการไถ่จากโรงฆ่าสัตว์ไปแล้วเอาไปห้ามไปเอาไปขาหรือไปขายแต่หากว่า จำหน่ายลูกพันธุ์นี่ก็สามารถจำหน่ายได้เพื่อเป็นพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ต่อไป ทางนี้ยังเป็นการนำไปเลี้ยงต่อยอดสร้างรายได้สร้างอาชีพและเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่คนพิการทางการมองเห็นให้มีรายได้เลี้ยงดูเจ้าของและก็ครอบครัวให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไปครับ